สวัสดีครับชาว
สวัสดีครับ
SO COOL TV ฮะ หลังจากอาร์เซนอลได้ Top of the League ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มีงานคอนเสิร์ตเกี่ยวกับฟุตบอลเข้ามาทันที
โอ้โห
นะฮะ เราจะไปที่บุรีรัมย์ซึ่งไม่ได้ไปเล่นคอนเสิร์ตธรรมดา
ใช่ครับ
แต่เราไปที่สนาม iMobile Stadium ของบุรีรัมย์นะฮะ
ครับ
ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตของช้างนะฮะ
นะครับแล้วก็แมตช์นี้ที่กำลังจะได้ดูกันเนี่ยวันนี้นะฮะก็ค่อนข้างที่เป็นแมตช์ใหญ่นะครับก็คือบุรีรัมย์กับชลบุรีนะฮะเชื่อว่าวันนี้เนี่ยแฟนฟุตบอล THAI PREMIER LEAGE เนี่ยต้องติดตามกันมากๆแน่ๆเลยนะฮะ
ครับซึ่งคนไทยเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะบ้าฟุตบอลนะฮะแล้วก็พูดถึงเรื่องฟุตบอลอังกฤษนะฮะประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ให้รายได้กับทางอังกฤษเขาเนี่ยอันดับหนึ่งของเอเชียนะฮะ คือคนไทยดูพรีเมียร์ลีกเยอะที่สุดคือคนไทยเนี่ยชอบฟุตบอลมากแล้วก็วันนี้ก็เป็น
เยอะที่สุด
SO COOL TV ก็จัดเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลถ้าเป็นไปได้ไม่รู้ได้หรือเปล่านะฮะถ้าเราได้เข้าไปดูฟุตบอลนัดนี้ก่อนที่เราจะได้แข่งนะฮะ
ก่อนที่เราจะได้แข่งเหรอพี่
ก่อนที่เราจะได้เล่นคอนเสิร์ตนะฮะเราจะมีการโออาน้อยออกกันแบ่ง
อ๋ออะไร
โอน้อยออก
โอ้น้อยออก
โอน้อยออกกันนะฮะเพื่อที่จะแบ่งข้างว่าใคร
เอางี้กับผมกับพี่สองคนไปชุบกันเลยดีกว่าว่าเราจะเลือกข้างไหน
ครับผม
ดีไหมฮะ
อ่าฮะ
ว่าเราจะเชียร์ข้างไหนแล้วถ้าเกิดว่าใครแพ้เดี๋ยวมีบทลงโทษกัน ดีไหมขำๆขำๆ
ได้ครับ เดี๋ยวรอดูฮะว่าจะได้ดูบอลหรือเปล่าครับผม
ครับผม
เจ็บเลี้ยงส่งให้เธอกับเขาได้รักกัน นานๆขอให้เธอโชคดีพ้นจากคน
ขณะนี้นะฮะเราอยู่กันที่อากาศยานท่าบุรีรัมย์นะครับผม
ท่าอากาศยานหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ
ท่าอากาศยานบุรีรัมย์
ครับ
นะครับ ก็เมื่อสักครู่นี้เราได้นั่งข้างๆกับนักฟุตบอลของบุรีรัมย์มาด้วยนะฮะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายเก็บมาไว้
ใช่ซึ่งพีเตอร์ไอเฟลได้เข้าไปถามแล้วว่าสามารถที่จะสัมภาษณ์ยูได้ไหมเขา
นะครับ เป็นฝรั่งด้วยเป็นนิโกรใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่าโอเค
โอเค
แล้วเขาก็รีบเดินหนีไปเลยครับผม
ไม่ใช่อะไรคือว่าตอนนี้เขาต้องรีบไปเตรียมตัวนะครับเพราะว่าวันนี้ต้องเข้าแข่ง นะครับตอนนั้นเราก็กำลังรับกระเป๋าอยู่ด้วยนะฮะเลยไม่ได้สัมภาษณ์นะครับพลาดไปเลยนะฮะพลาดไปเลยนะฮะแต่วันนี้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราได้ไปดูฟุตบอลแมตช์นี้แน่นอนเป็นแมตช์ที่สำคัญนะฮะ
Big Match นะฮะหรือแปลเป็นภาษาไทยว่าแมตช์ใหญ่ครับผม
แมตช์ใหญ่ แมตช์แปลว่าอะไร
คณิตศาสตร์
ใช่เหรอวะ
เดี๋ยวติดตามเราต่อไปครับ
ราว ความเศร้า
สำหรับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่โรงแรมที่พักของเราแล้วนะฮะในขณะที่เราเดินทางมานะครับยังโรงแรมนะก็สัมผัสได้ถึงความเป็นบุรีรัมย์มากๆเลยนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะไปที่ไหนไม่ว่าตามถนนหนทางนี่ก็จะเจอโลโก้แล้วก็เป็นป้ายหรือธงแบบนี้นะครับของ BURIRAM UNITED นั่นเองนะฮะ
ใช่ครับ เพราะว่าเป็นสโมสรฟุตบอลระดับประเทศนะฮะทางจังหวัดก็เลยมีความภาคภูมิใจเป็นพิเศษด้วยกับการเชียร์ฟุตบอลเขาได้ข่าวว่าถ้าเป็นบิ๊กแมตช์เนี่ยเรียกว่าเต็ม
เต็ม
ตั๋วนี่ขายหมดเกลี้ยงครับผม
แล้ววันนี้พวกเราก็ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแมตช์นี้มาเล่นปิดให้กับแมตช์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับระหว่างบุรีรัมย์กับชลบุรีนะฮะ
แต่ตอนนี้เราขอตัวเข้าไปสู่นักร้องระดับโลกเลย
คืออะไรน้องๆระดับโลกพี่
ล็อบบี้วิลเลียม
ไม่ใช่มันเขียนว่าล็อบบี้โรงแรมหรือเปล่าโอ้
เลี้ยงส่งให้ความปวดร้าวความเศร้าทำเอาเจ็บ
เอาละครับท่านผู้ชมและนี่คือหนึ่งในความใฝ่ฝันของ March SO COOL ที่จะได้มายืนอยู่ณที่แห่งนี้เพื่อชมฟุตบอลบิ๊กแมตช์ในสนามของ BURIRAM UNITED ซึ่งได้เกิดขึ้นแล้วซึ่งเขาก็ดีใจมากที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นก็เป็นบุญของเขา
ครับผม
ที่ได้มาอยู่ในที่แห่งนี้แล้วผมก็ตื่นเต้นที่ได้มาแล้วก็ได้เห็นความยิ่งใหญ่ของฟุตบอลไทยที่เจริญก้าวหน้าขนาดนี้
ใช่ฮะไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศรอบข้างนะครับก็จะมีสิ่งบันเทิงมากมายนะครับที่มาเตรียมต้อนรับแฟนๆบอลนะครับโอ้โหคนที่นี่เขานิยมดูกีฬากันมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะฟุตบอลนะฮะ
เราได้รู้ว่าในเรื่องของการกีฬานั้นบุรีรัมย์พัฒนาไปไกลมากนะฮะและเราพร้อมแล้วที่ไปสัมผัสบรรยากาศที่ยิ่งใหญ่ของฟุตบอลระหว่างบุรีรัมย์กับชลบุรีครับผมติดตามมาได้เลยครับ
ใช่ครับ
ถึงนาทีที่เรารอคอยนะฮะสนามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่หนึ่งของเอเชียและฟุตบอลบิ๊กแมตช์ของไทยลีก ตามผมมา
ไม่ได้ น้ำตาลยังคมปากทำคนรักกันให้เจ็บเกือบตายดังเสือที่มันหมดสิ้นลายเจ็บมาจนถึงวันนี้
เคยดูฟุตบอลฝรั่งแต่ในทีวีนะฮะ วันนี้มาดูบอลไทยของจริง รู้สึกตื่นเต้นยิ่งใหญ่กว่าดูบอลฝรั่งในทีวีครับผม ไม่มาเองบอกไม่ได้ว่าตอนนี้ ไทยลีกยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับ ผมว่ามันจะเล้ายิ่งกว่าบอลยุโรปอีกนะเนี่ยปลุกเร้ากันขนาดนี้สนามดีมากครับผม ตอนนี้นักฟุตบอลทั้งสองทีมก็ออกมายืนกันแล้วนะครับ ทั้งชลบุรีและบุรีรัมย์ครับบิ๊กแมตช์ครับผมวันนี้สุดยอด ถึงนาทีที่เรารอคอยนะครับแล้วเราได้มาดูกันได้จริงๆนะฮะสรุปแล้วเราก็ต้องเป่ายิงฉุบกันนะว่าใครจะได้เชียร์ข้างไหนนะฮะโดยเราจะให้เกียรติเจ้าภาพโดยใครชนะก็ได้บุรีรัมย์ไปใครแพ้ก็เชียร์ชลบุรีนะครับผมยิงฉุบ
ใจฉันจะจ่ายเอง
ผมชนะ
ครับผม
ผมเชียร์
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์ <laughs> เชียร์บุรีรัมย์นะครับพี่โจ๊กเชียร์
ชลบุรีครับ
ครับผมเดี๋ยวถ้าใครแพ้นะฮะเราจะมีบทลงโทษเอาแบบเจ็บๆแสบๆเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะฮะเป็นสีสันนะครับเดี๋ยวเรารอดูครับ
แล้วตอนนี้ผมอดใจไม่ไหวแล้วที่จะมาพูดไม่อะไรแบบนี้เพราะผมอยากดูบอลที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เท่านี้ก่อนครับ
ให้เธอเลือกจะไป ก็ขอให้เธอได้รักกันให้นานกว่ารักกับฉันที่เก่าเจ้าเดิมให้มาเจอขอให้เธออย่าลืมนะเลี้ยงส่งให้ความปวดร้าวความเศร้าทำเอาเจ็บเลี้ยงส่งให้เธอกับเขาได้รักกันนานๆขอให้เธอโชคดี
เกือบมีประตูเกิดขึ้นนะ ในตอนนี้ยิงถากออกไปครับชลบุรี สำหรับครึ่งเวลาแรกก็หมดลงที่สกอร์0-0นะครับ ก็ มีสไตล์เป็นของตัวเองครับบอลไทยผู้ชมก็จะจับตามองกรรมการเป็นพิเศษนะครับผม
ว่ากรรมการนั้นจะโดนอะไรหรือเปล่า
ครับผม
หลายรอบแล้ววันนี้แต่ก็ไม่มีอะไรนะครับเพราะว่านักกีฬาก็คือมีน้ำใจนักกีฬากันทุกคนอยู่แล้วนะครับ
เดี๋ยวก็ติดตามต่อครับ ครับผมและตอนนี้เราต้องออกมาจากการแข่งขันก่อนได้ดูเพียงครึ่งเดียวเท่านั้นเพราะเราต้องมาทำกิจกรรมกับทางช้าง
ใช่ฮะ
นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะติดตามผลกันทาง live score ที่ด้านจอมอนิเตอร์ด้านนอกนะ
ครับผมทางอะไรนะฮะ
จอมอนิเตอร์ด้านนอกนะ
โอ้โหสุดยอดเลยครับพี่ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ด้านในนะครับตรงนี้ก็จะเป็น shop นะครับของชาวบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะที่จะจับจ่ายใช้สอยซื้อเสื้อผ้ากันนะฮะ
ครับผม ฮะแล้วเขาก็ได้แจกวงดนตรีอินดี้ของประเทศไทยมาให้พวกเราด้วยครับผมนั่นก็คือ The Rich Band Toy ครับผม ครับ
Wristband ไม่ใช่ wristband ทอยนะฮะเราต้องใส่อันนี้ขึ้นคอนเสิร์ตในวันนี้ด้วยนะฮะแล้วดูบรรยากาศที่นี่ก็ยิ่งใหญ่นะฮะแล้วก็รู้สึกดีมากเลยที่ได้มาเยือนที่นี่
ครับแล้วตอนจะเดินออกมาเขาก็ถามว่าเชียร์อะไรครับผมก็บอกว่าเปล่าครับเขาก็บอกว่าเชียร์
นะครับ
MUANGTHONG หรือเปล่าผมบอกเปล่าครับเขาก็บอกดีแล้วครับเดี๋ยวไม่ได้กลับครับผม ครับผม
<laughs> เรารีบไปจากตรงนี้ก่อนดีกว่านะฮะ
ครับผม
และสำหรับตอนนี้นะครับเกมการแข่งขันระหว่างบุรีรัมย์และชลบุรีก็ได้จบลงไปแล้วนะครับโดยบุรีรัมย์ชนะไปที่ประตู 2-1 นะฮะ คนที่ยิงได้คนแรกนั่นคือธีราทรนะฮะทำให้บุรีรัมย์นะครับขึ้นนำไปเป็น 1-0 นะฮะประตูที่2นะครับมาจากคาเมโร่นั่นเองนะครับและประตูที่ทำให้ชลบุรีตีไข่แตกได้นะครับมาจากทีอาโก้ครับและตอนนี้เราก็มีผู้ที่แพ้เกมของเราแล้วนะฮะก็คือบร๊ะเจ้านั่นเองนะครับตอนนี้บร๊ะเจ้าของเรานะครับหรือพี่โจ๊กเนี่ยนะฮะกำลังไปเตรียมตัวที่โดนทำโทษอยู่นะฮะแต่ว่าตอนนี้พวกเราก็คิดว่าถ้าเราอะรู้ผลมาแล้วว่าเกมเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็คิดเกมที่จะมาทำโทษคนที่แพ้มันจะไม่ค่อยแฟร์เพราะฉะนั้นผมจะมี choice มาให้เลือก5 choice ในการทำโทษนะครับแล้วเราค่อย random กันด้วยแอปพลิเคชันในโทรศัพท์นะครับว่าพี่โจ๊กจะโดนข้อไหนมีตั้งแต่ง่ายไปยากนะฮะข้อที่1นะครับ squat jump 50 ที2นะครับวิดพื้น30 ที3เลียหูเพื่อนในวงคนไหนก็ได้แล้วแต่จะเลือก3ครั้งเบาๆ4ให้เพื่อนดึงขนจมูกเป็นจำนวน5เส้นนะครับและสุดท้ายนะฮะให้ออกไปยืนที่ระเบียงแล้วตะโกนคำว่ากูรักเมืองทองในบ้านของบุรีรัมย์นะครับพอตะโกนไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนั้นไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะไป run แอปพลิเคชันนะครับใช้แอปพลิเคชันเป็นแบบนี้นะครับในโทรศัพท์นะฮะ หน้าตาโทรศัพท์น่ารักเลยนะฮะเขาเรียกว่า random number นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้ random สมมติว่าเราเติมเลข5ไว้ที่ตรงนี้นะฮะเราก็จะเติมเลข5ไว้นะครับเรามี5 choice ใช่ไหมครับเติมเลข5ไว้เสร็จแล้วเรากดตรงนี้นะครับอ่านว่า Gelato Generate นะฮะมันก็จะ random 1-5 ออกมานะครับเราจะให้พี่โจ๊กกด5ครั้งแล้วเอาครั้งที่5แบบนี้นะครับ1 2 3 4 5อย่างนี้ก็คือโดนหมายเลขที่3นะครับโดนโจทย์ข้อ3นะครับนั่นก็คือให้เลียหูเพื่อนในวงโซคูคนใดก็ได้แล้วแต่จะเลือกนะฮะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูพี่โจ๊กกันนะฮะไป
และแล้วก็มาถึงนาทีที่ผมรอคอยแล้วนะครับ
ครับผมตอนนี้พี่โจ๊กรู้สึกยังไง
กับการ รู้สึกปัญญาอ่อนนะครับกับการทำโทษ
อ่าฮะ
5ข้อนี้ขอให้ได้วิดพื้นก็แล้วกัน นะฮะ
นี่คือ หนักหรือเบา
เพราะเบาฮะเพราะ2ข้อแรกนี่ออกกำลังกายครับผม
ครับผม
ส่วน3ข้อหลังนี่มันฮัลลือโหดครับไม่มีใครอยากเลียหูผู้ชาย
แน่นอน
ไม่มีใครอยากโดนถอนขนจมูก
ครับ
และไม่มีใครอยากตะโกนว่ากูรักเมืองทองในบุรีรัมย์
นะฮะ
นะครับผม
เดือดไหมฮะนี่เกมเดือดไหม
เดือดมากครับมาเอามาแรนดอม
นี่นะฮะพี่โจ๊กกดตรงนี้5ทีแล้วทีที่5เป็นช้อยของคุณ1
1 squat jump 2วิดพื้น 3เลียหูเพื่อน
ใช่ ถูกต้อง
4ถอนขนจมูก5เส้น
ใช่
5ตะโกนหน้าระเบียงนะฮะกด
แอปพลิเคชันมา
5ครั้งครับผมว่าจะเป็นเลขอะไรฮะ
พร้อมแล้วนะครับพี่โจ๊กพร้อมแล้วกดเลยฮะ
1
1 2 3 4 5ครับหมายเลข4
ถอนขนจมูก
ถอนขนจมูก5เส้น ไหวไหมฮะไหวไหมฮะ
มันจะออกมาถึง5เหรอ
เราจะถอนจนกว่าจะได้เลข5ดีไหมฮะไหนขออินเสิร์ตขนจมูกพี่โจ๊กว่ามีไหมมีพอมีบ้างไหม
ไม่ต้องทำจริงก็ได้มั้งไอรายการอย่างเงี้ย
นานขอให้เธอโชค
เฮ้ยไม่ได้ที่ SO COOL TV นะฮะเพื่อความฮาของผู้ชมเราต้องจัด
ไม่ต้องซีเรียสก็ได้เราก็ทำเป็นได้วิดพื้นไงแล้วก็เทคใหม่
ไม่ดีไม่ดีไม่เอาพี่โจ๊กพี่โจ๊ก
ถอนขนจมูกนี่นะเอาจริงเหรอ
เอาจริงเอาจริงเอาจริงแด่ทีม CHONBURI FC ที่คุณเลือกไว้ใช่ไหม วันนี้เป็นวันของบุรีรัมย์นะฮะเพราะฉะนั้นถอนเป็นเกียรติแก่ทั้งสองทีมนี้5เส้นจัดไป
แล้วมันต้องดึงกี่ครั้งถึงจะได้5เส้น
ผมจะพยายามทำให้ได้ภายในครั้งเดียว ไหวไหมฮะพร้อมนะฮะ ครั้งที่1นะครับขอดูหน่อยนะฮะ มาแล้วครับโอ้จับได้แล้วจับได้แล้วครับครั้งที่1นะฮะครั้งที่1นะครับ1 2 3มาแล้วนะครับมาแล้ว2เส้นนะฮะเฮ้ยจมูกไม่ค่อยมีขนนะจริงๆแล้วนะฮะ เอาข้างไหนเปลี่ยนข้างบ้างไหมเปลี่ยนข้างบ้างไหมแป๊บเดียวแป๊บเดียวสั้นๆคุณโจ๊กคุณโจ๊กดึงแล้วไอ้เขี้ยไม่ออก
เร็ว
ขออีกทีขออีกที1 2 3มาเลยครับ2เส้นนะครับเป็น4แล้วนะครับในเส้นเดียวแถมไหมแถมมาสัก7เส้นไหม
แล้วเตอร์
ครั้งที่3นะครับครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายเลยครับเอาเส้นเดียวพอนะครับ1 2 3เฮ้ย ไม่ออก แต่เดี๋ยวโทษโทษโทษพี่โทษ1 2 3เฮ้ยโอ้โหเกินงบอ่ะโอ้ย โอ้โห เดี๋ยวขอจัดหน่อยนะโอ้โหสวยงามจริงนะครับของจริงนะฮะ
เดี๋ยวมีปลายตรงนี้ด้วยมีข้างบนด้วย
เอาละครับแล้วนี่ก็เป็นผลงานของพี่โจ๊กวันนี้นะครับโดนไปทั้งหมดกี่เส้นครับนับหน่อยฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 เส้นนะครับมีเส้นเล็กอีก2เส้นนะฮะเบาๆนะครับรู้สึกว่าจมูกเนี่ยเริ่มมีการหายใจที่คล่องขึ้นนะฮะ
ก็สามารถติดเชื้อหวัดได้ง่ายนะครับผมแล้วก็เวลาไปถ่ายรายการช่างตัดผมก็ไม่ต้องเล็มขนจมูกเลยครับ
<laughs> ก็เทปนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการชมนะครับก็พยายามให้เพื่อนๆอย่าไปดูตอนกำลังกินข้าวนะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้น18บวกไว้ให้นะครับ ครับแล้วตอนนี้ก็หมดเวลาสำหรับพวกเราแล้ว <laughs> ไม่เอาพี่โจ๊กพูด
ก็สำหรับผู้ที่อายุต่ำกว่า 18 ปีก็อยากจะให้ขออนุญาตจากผู้ปกครองก่อนที่จะชมคลิปของโซคูบางคนอาจจะมองว่าวงโซคูนี่เถื่อนแล้วก็รุนแรงหรือว่าอุบาท
ครับ
แต่จะมองว่าเราเนี่ยจะตีแผ่ความจริงให้เด็กวัยรุ่นเนี่ยได้ยอมรับในสิ่งที่มีจริงอยู่ในโลกใบนี้เช่น
ครับ
ในรูจมูกเนี่ยมีขนจมูกนะ
ครับ
มันหน้าตาเป็นอย่างนี้แล้วมันดึงออกมาได้แล้วแบบ
อย่างนี้
มันมีลักษณะเป็นยังไงจริงๆแล้วมันให้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ทางด้านของการ
ใช่ กายภาพ
ให้เราได้ศึกษากันตรงนี้ก็จะได้ความรู้กันและอยากจะให้ผู้ปกครองเนี่ยเปิดใจรับว่ามันมีสาระนะ
ครับ ใช่ครับ
มันมีประโยชน์นะจุดนี้
แล้วก็อาจจะคิดว่าพวกเราเล่นการใช้ความรุนแรงแบบนี้นะครับถามว่าจริงๆแล้วเมื่อกี้คือการแสดงเจ็บไหมไม่เจ็บเลยใช่ไหมครับ
ไม่เจ็บครับแต่หายใจไม่เหมือนเดิมครับผม แล้วก็ยังไง SO COOL TV วันนี้ก็ได้รับความสนุกสนานกันไป
ครับ
พวกเราขอลากันไปเพียงเท่านี้แล้วก็ขอฝากคติไว้อันหนึ่ง
ครับ
ผู้ชายของเราเนี่ยต้องมีจิตใจเข้มแข็งนะเช่นเราโดนผู้หญิงด่าเราว่าไอ้หอกหัก
อ่า
ไอ้หอกหักเราไม่ต้องโกรธนะครับ
อ๋อทำไมพี่ต้องโกรธอ่ะพี่
ในสมัยสงครามกรีกกษัตริย์เลโอไนดัสเคยตรัสไว้ว่าคุณมีดาบของคุณผมมีหอกของผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ จบตรงไหนวะ
เลี้ยงส่งให้ความปวดร้าวความเศร้า